ทุกคนเคยไหมครับ เวลาที่เราเล่นไอ้หย่อยเนี่ย และเราเลื่อยอยู่เนี่ย มันจะชอบมีเซอร์เทสดีที่แบบว่าโดดเข้าตู้ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่น perk นี้เลย ก็มาดูกันดีกว่าว่าจะเจอเซอร์เทสดีกี่คนแล้ว perk ผมจะได้ใช้ไหม มาแล้วมาแล้ว <laughs> แต่งตัวซะน้องเลย แต่งตัวน้องๆทำให้แบบว่าเซอร์รู้สึกประมาท เวลาเจอ killer จะได้ไม่ตระหนกตระหนัก กระโตกกระตาก เออ นั่นแหละ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เหมือนเจอคนเลยเว้ย
มันยอดมาก
อยู่หลังหินเนี่ย คิดไปเองมั้ง โอเค อันนี้เจอของจริงแล้ว อันนี้น่าจะรู้แล้วล่ะว่าเราเห็นนะ เปิดรอยเท้าสักขนาดนี้ก็คงจะไม่เนียนหรอก ข้ามไปเลยแล้วกัน เอ้ย ไม่ได้มาถึงนี่กลับไปแล้วเหรอ โอเค กระโดดหน้าต่างเราเลื่อยประตูก่อนแล้วกัน อาชืบอาชืบอาชืบ พับไม้ ไม่พับหรอ ถึงนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป อ่ะ เรียบร้อย อุ้ย เอาเจอคนนึง ไล่ต่อก่อนเลยแล้วกัน เพื่อโหแล้วไม่ มาไกลจัง ข้ามตามเลย แต่ไม่วิ่งตรงๆด้วย วิ่งข้างบน แตกหรือเปล่า เรียบร้อย ฮ่า <laughs> เป็นไง พวกเซอร์เทสดี จะต้องเจอ perk นี้ซะให้เข็ด มีสตรีเหล็กเท่ากับได้ใช้ จำไว้ ก็คงจะแหย่งๆตู้อีกนานอะ ก็คงจะไม่เข้าตู้แล้วอะ เฮ้ย บล็อกเสา ตึงเกินไปไหม แต่คนนั้นอยู่ เฮ้ย ขึ้นแล้ว แต่เร็วเหมือนกันเนี่ย เป <laughs> สองก็ไม่เข้า อุ้มเลยแล้วกัน ปล่อยช่วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปแขวนเสาที่เขาช่วยนั่นแหละ เอาไม่ดึงเหรอ วางหน้าฮุกเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวไล่ไอ้ลุงเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ดึงเท่ากับไล่ต่อ เดี๋ยวผมปล่อยให้อีกคนหนึ่งมาช่วยแล้วกันนะครับ เขาจะได้ไม่บั่นไฟ ฮึบ เรียบร้อย แตก เฮ้ย ถึงไม้ ล็อก ไม่มองหลัง ได้ทั้งคนได้ทั้งไม้ เท่เกินไปไหม โห ไม่ทันว่ะ แม่งแตกขึ้นมาละ อุ้มเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปแขวนเสาเดิมเลย เอาแบบว่าเสาเนี้ย เอาแบบว่าหลายๆคน ชอบ เมื่อกี้เห็นรอยเท้าวิ่งฉีกออกซ้ายไปคนหนึ่ง แล้วก็น่าจะไปขวากันนั่นแหละ ปั่นเหรอ อุ้ยตึงเกิน เราเจ็บแล้วเราทำตัวซ่าจังอะ โอเคได้ไหมผมไล่เลยแล้วกันไม่กลับไปเสาแล้ว ไล่ไปเลยไล่ไปเลยเอาแบบเกมมันๆไล่แบบต่อเนื่อง มีการแบบแอบมองนิดนึง เรียบร้อยเสียไม้บ้านเล็ก ฮะ What คืออะไรอ่ะติดฮิตบอลอากาศ เดี๋ยว อะไรอ่ะเชี่ยเกม โคตรสะทุน ไม่พับเหรออุ้ยโดด ทันนะเนี่ยโดดทัน ว่าแล้ว ว่าจะลองฮิตบ็อกซ์สักหน่อย เข้าบ้านเล็กไม่เข้า ตีเลย ฟังเสียงไงเขาเรียกว่าฟังเสียง หูฟังแบบว่า 9.1 อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวแขวนเครื่องนี้เฮ้ยแขวนเสานี้ดูเครื่องนี้ ตรงนี้เป็นมุมอับมาเนี่ย มาก็มีแค่ไม้บ้านเล็กอะถ้าเคลียร์ไม้บ้านเล็กได้จบเลยนะเสาเนี้ย <laughs> เห็นแล้วนะ อันนี้เขาคือเขาคิดยังว่าเราเห็นแล้วคิดว่าเราเห็นแล้วล่ะเพราะว่ามีรอยเท้า เดี๋ยว มีเสียงเท้าวิ่งกลับมา จะโดดหน้าต่างอะดิตีเลยแล้ว แล้วเจ็บแล้วเล่น LT ไง เรียบร้อย ไปไหนไม่ได้หรือเปล่าตายยาก ไม่มีตายยากเหรอ น่าจะแบบว่าเก็บไว้กดสุดแหละ แต่ว่าเราตีเร็วไปหน่อย คนนั้นลงจากเสามาจะลุมปั่นบ้านเล็กไหมเนี่ย แบบว่าเชิญชวนกันปั่นบ้านเล็ก เฮ้เพื่อนมาปั่นเร็วอ่ะเรียบร้อย และปั่นอยู่จริงด้วย โอ้โหคิดอะไรนี่คือเป็นอย่างที่คิดแต่ไม้บ้านเล็กไปแล้ว โอเค เรียบร้อยแตก <laughs> น่าจะฉีกไปนะไม่น่ามาปั่นบ้านเล็กยังไง killer ก็น่าจะกลับมาเอาไปแขวนเสานี้แล้วกัน อ่ะไม่ดึง ก็วางหน้าฮุกเหมือนเดิมแค่นั้นแล้วไล่ให้ด้วย ให้คนหนึ่งมาดึงแล้วกันนะ ก็ไม่อยากจะแคมป์จนตายหรอก ฮึบ โอ้โหทำไมมันไม่คิดว่าเราจะข้ามหน้าต่างวะ คือ <laughs> คาดเดาไม่ได้วะถ้าเป็นเซอร์เก่งๆก็ต้องคิดว่าเราจะข้ามหน้าต่างไงเพราะเรามีกั้นหน้าต่าง พับแน่นอนครับ โอ้โหไม่พับด้วย ตึง กดแต่ยากอะไรคือการมั่นใจไม่พับไม้วะ เรียบร้อย ได้เล่น สาวน้อยผมเปีย สะบัดเลือดแบบมองขึ้นฟ้า เท่ไหม นี่แขวนฮุกนี้เลยแล้วกัน หน้าฮุกเนี่ย น่าจะปั่นซ้ายล่างนะ ถ้าปั่นซ้ายล่างจริงเนี่ยน่าจะแตกเพราะว่าฉีกไปไม่ค่อยได้หรือเปล่า โอเคไม่อยู่ เฮ้ยมีเหรอโอ้โหนึกว่าไม่อยู่ อยู่ซะงั้น นี่แหละเซอร์มันต้องแบบนี้มันต้องวิ่งไปเลยอย่างนี้อ่ะวิ่งออกลายหลัง อ่ะเรียบร้อยอยู่สองคน ถึงปะเนี่ย โหมันวิ่งฉีกไปแล้ว นึกว่าจะได้อีกคนหนึ่งเมื่อกี้ เอาล่ะมุมนี้คือมุมหากินแล้วเพราะว่าไม้บ้านเล็กไปแล้ว ดึงไปดึงอ้าวแต่ตายแล้วโอ้โหไปแล้วมุมหากิน โอ้โหเสาไม่ได้ใช้แล้วเก็บก่อน เติมพลังเติมเกจ ตื้อตื้อ ปั่นซ้ายล่างไหมเนี่ย ก็คงไม่ปั่นแล้วล่ะ อีกา เหมือนจะไปซ้ายบนเลยเนาะ หาดีไหมอ่ะหรือไปเครื่องดีวะ ไม่หาละกัน ไปดีกว่า ไปเครื่องนั้นดีกว่าขวาบน ฝืนปะเนี่ย อย่าบอกว่าฝืน โอเค นายมันใจแน่มากแล้วยัดเลยเรียบร้อย ตายยังคนนี้ตายยัง ฝืนเครื่องจนตัวตายหรือเปล่า คุณเหมือนจะตายแล้วปะ โอ้โหยังไม่ตายโดนพึ่งโดนแขวนอะไรมาคุ้นก่อนเอาอะไรมาแบบมั่นใจว่าคุ้น ไม่ได้ปั่นเหรอบ้านเล็ก ซ้ายล่างเหรอเนียนปั่นเหรอ เสียงเครื่องก็ไม่มีนะ ล่าสุดอะมันแอบอยู่ซ้ายบนแน่ๆโอเคมันดึงเร็วเลยมันก็น่าจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนั่นแหละ ขึ้นไปขวาบนเดินเนียนไป อีกาบินเมื่อกี้ ไล่คนนี้แล้วกัน ซ้ำคนนี้ดีกว่าที่เหลือมันโดนแขวนไปเยอะแล้ว ก็เป็นการโซนเครื่องข้างล่างไปในตัวด้วยแล้วกันนะครับ ดูดิเครื่องสามเครื่องนี่คือมาปั่นยังไงก็แตกหรือเปล่า ไม้ก็ไม่มีแล้วด้วย โหแล้วเครื่องแม่งแบบติดกันน่ะ คือเขาจะสู้ยังไงไม่ต้องกระทืบเครื่องก็ได้นะอ่ะ <laughs> เรียบร้อย ก็ต้องฉีกไปอย่างเดียวอ่ะไม่ฉีก ฉีกไม่ได้แหละ อันแน่ทำทรงฮิว99ไว้ ไม่ได้วะ ไลท์เหรอ น่าจะไลท์นะ ถ้าฉีกได้ขนาดเนี้ย ยัดเลย หลอกไฟแล้วยัดเลย พับ มา มีอะไรให้เล่น หน้าต่าง เราไม่ข้ามด้วย ดักเลย แล้วก็โดดกลับ แล้วก็โดดอีกทีนึง ไม่โดดแล้ว ไม่มองหลังแล้วจังหวะนี้ รีบวิ่งไปเลย วน ทำทรงเก็บรอบวนสวยๆ เป็นไง คือผมก็เก็บรอบวนเป็นครับ โทษที แขวนตรงนี้เลยแล้วกัน เดินทั่วถึงดิ หอทานหินนี่มันด่านมันเล็กจริงๆ เอ้า ตายแล้วเหรอ แย่จัง ฝืนอีกแล้ววะเนี่ย โอ้โห ไม่ถึง ไม่ทัน ข้ามเลย พับ หลอกไฟ โดดกลับ เป็นไง การเอาไฟแบบว่า ไปล้อหลอก แขวนเลยแล้วกัน คนหนึงก็ปล่อยหาหลุมไปเลย <laughs> คืออันนี้คือ เขาคิดว่าเราเห็นยังวะ อันนี้คือคิดว่าเราเห็นยัง แต่คือฉีกไปซ้ายบนไม่ได้แน่ๆ อยู่ใน LT นี่แหละ ขอบแบบอีกาไม่บินแฮะ เฮ้ย มันจะเดินเนียนเหรอ เดินเนียนไม่ได้หรอก เรามีนี่นะ เรามีสตรีเหล็กนะ โอเค ใจนายมันได้วะ เข้าตู้ด้วย ของจริง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้มีเวเกอร์เทคให้เห็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังไล่ทำ killer ที่ทุกคนขอไว้ก่อนนะฮะ ก็ จะทยอยทำไม่ครบนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเวเกอร์เทคกันต่อ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม
As you.